ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นม.3/1 นะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับก็เป็น ชั่วโมงที่มีเนื้อหาต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วก็เป็นระบบสมการระหว่างสมการเชิงเส้นนะครับดีกรี1กับสมการดีกรี2นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็จะเป็น ระบบสมการที่ ทั้งสมการที่1และสมการที่2นะครับเป็นสมการดีกรี2ทั้งคู่เลยนะครับ สำหรับตัวแปรที่นักเรียนจะได้เห็นก็จะมีอยู่5แบบด้วยกันนะครับลักษณะของตัวแปรก็จะเป็น x กำลังสอง y กำลังสอง x y หรือ x หรือ y นะครับ สำหรับขั้นตอนหรือวิธีการแก้ระบบสมการนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือวิธีการหานะครับเราจะต้องหา ค่าของตัวแปรระหว่าง x กับ y เนี่ยนะครับทีละตัวนะครับ โดยมีเทคนิคก็คือการกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งออกไปก่อนนะครับ ในที่นี้ก็มักจะกำจัดตัวแปร y ไปก่อนแล้วหาค่า x ก่อน นะครับ เทคนิคในการกำจัดตัวแปร y นั้นนะครับก็คือให้เรียนสังเกตดูนะครับว่า สัมประสิทธิ์ของตัวแปร y นั้นนะครับมันเท่ากันหรือยัง ถ้าระหว่างสมการที่1และสมการที่2นะครับสัมประสิทธิ์ยังไม่เท่ากันเนี่ย เราจำเป็นจะต้องปรับให้มันเท่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละ ประเภทนะครับ ในกรณีที่สัมประสิทธิ์มันเท่ากันแล้วนะครับนะ y เท่ากันเนี่ย นะเราก็จะดำเนินการนะครับ เอาสมการที่1และสมการที่2นั้นนะครับมาบวกหรือลบกัน เพื่อกำจัด y นะครับเพื่อกำจัด y แต่หากว่าสัมประสิทธิ์ของ y นะครับไม่เท่ากันนะครับเราต้อง ทำไงครับเราต้องทำให้สัมประสิทธิ์ของ y นั้นเท่ากันก่อน นะครับจึงจะสามารถนำเอาสมการที่1มาบวกหรือลบกัน กับสมการที่2ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อกำจัดค่า y ไปแล้วนะครับก็ให้ดำเนินการนะครับแก้สมการหาค่า x ครับแก้สมการหาค่า x นะครับ เมื่อได้ค่า x มาแล้วนะครับเราก็จะนำเอาค่า x เหล่านั้นนะครับไปแทนค่าลงในสมการ ที่1หรือ2ก็ได้นะครับเพื่อหาค่า y ลักษณะของคำตอบก็ยังอยู่ในรูปของคู่อันดับเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับเป็นสมการดีกรี2นะครับ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ41กับ x กำลัง2ลบ y กำลัง2เท่ากับ9ครับต้องการหาค่า x y นะครับว่า มีคู่อันดับใดบ้างครับที่ทำให้ระบบสมการนี้เป็นจริงนะครับ จากตรงนี้จะได้ว่าให้สังเกต นะตามขั้นตอนนะครับก็คือเริ่มต้นให้เรียนดูที่ สัมประสิทธิ์ของ y ก่อนนะครับเพราะเราต้องการจะกำจัด ตัวแปร y เพื่อคำนวณหาค่า x ก่อน นะคำนวณหาค่าตัวแปรทีละตัวครับนะนี่คือที่มาของการกำจัดตัวแปร y นะครับ ให้ได้สังเกตดูที่ตัวแปร y นะครับในที่นี้คือ y ยกกำลังสอง ดูนะฮะสัมประสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็น1เท่ากัน เมื่อสัมประสิทธิ์ของ2ตัวนี้มันเป็น1เท่ากัน หรือเท่ากันแล้วนะครับ อาจจะไม่ใช่1เท่า1ก็ได้นะครับ อาจจะเป็น3เป็น4แต่ว่าถ้ามันเท่ากันแล้วเนี่ย นะครับ ก็ดำเนินพิจารณา การกำจัดได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องเอาสมการทั้งสองตัวนี้มาบวกหรือลบกัน นะครับ วิธีการก็คือให้พิจารณาดูครับ อันนี้คือค่า y ของสมการหนึ่งเป็นค่าบวก ส่วนค่า y ของสมการที่2นั้นเป็นค่าลบครับ ดังนั้นจะกำจัดมันได้ต้องเอาสมการที่1บวกกับ2เนี่ยครับรวมกัน นะครับ พอค่าบวกเจอค่าลบแล้วก็จะเป็น0นะครับ ตามหลักการการบวกลบจำนวนเต็ม ตรงนี้ครับก็มาตั้งบวกเลยครับ เห็นไหมเอา x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ41ตั้งนะครับ แล้วบวกด้วย x กำลัง2ลบ y กำลัง2เท่ากับ9ครับ x กำลัง2บวกกับ x กำลัง2ครับ ก็ได้เป็น 2x กำลัง2นะครับ x กำลัง2 1ตัว บวกกับ x กำลัง2 1ตัวก็เป็น2ตัวครับ ส่วนบวก y กำลัง2ลบ y กำลัง2ตัวนี้เป็น0ครับเห็นไหม ค่าบวกเจอค่าลบเป็น0นะครับ กำจัด y ไปแล้วครับ ส่วน41บวก9ก็คือ50นะจะได้สมการหลังจากการบวกกันนะครับ ก็คือ 2x กำลัง2เท่ากับ50กำจัดตัวแปรครับ โทษกำจัดค่าคงที่ครับ ก็คือ2ข้ามมานะครับข้ามมาก็จะเป็นอะไรฮะ x กำลัง2เท่ากับ50หารด้วย2นะครับเดิมคูณอยู่ก็ข้ามมาก็เป็นหาร x กำลัง2เท่ากับ25ครับจำนวนใดที่ยกกำลัง2แล้วได้เท่ากับ25คือเพราะว่ามี2จำนวนนะครับคือ5กับบวกลบ5นั่นเองนะครับ บวกลบ5ในที่นี้คือเขียนร่วมนะครับ มันก็คือตัวนี้5กับลบ5นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราได้ค่า x แล้วครับ เราได้ค่า x แล้ว ก็ให้นักเรียนนะครับนำค่า x นั้นนะครับนะทั้ง5และลบ5นั้น ไปแทนลงในสมการที่1หรือ2ก็ได้ครับ ในที่นี้ไปแทนลงในสมการที่1ครับ สมการที่1แทนตำแหน่งที่ x นะครับ มาดูกรณีที่ x เท่ากับ5ก่อนนะครับ x เท่ากับ5ก่อน เราหา x ได้2ค่านะครับ5กับลบ5ก็แทนลงไปครับก็เป็น5กำลัง2บวก4บวก y กำลัง2เท่ากับ41ตรงนี้มันก็คืออะไรครับมันก็คือ อะไร25 5 25ถูกไหม25บวก y กำลัง2นั่นเองครับ กำจัด25ออกไป ข้ามมาครับ จากก็คือการข้ามฝั่งมาหา41ก็จะได้ว่า y กำลังสองเท่ากับ16ครับ เพราะฉะนั้นค่า y เดียวจำนวนใดยกกำลังสองและ16ก็คือ4ครับก็จะมี2ค่าก็คือ4กับลบ4เพราะนั้น กรณี x นะครับค่า x เท่ากับ5ได้ค่า y 2ค่าครับเพราะฉะนั้นคู่อันดับที่ เป็นคำตอบในกรณีที่ x นั้นเป็นบวกนะครับก็คือ5กับ4แล้วก็ อะไรฮะ5กับ ลบ4นี่2ค่านะครับ และในเดียวกันครับ x เราหาได้2ค่าคือ5กับลบ5ใช่ไหมลองแทน x ด้วยลบ5ดูครับ ต่อจาก5นะครับตรงนี้ก็เป็นลบ5ยกกำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ41ตรงนี้ก็คือ5คูณ5ก็ได้25นะครับลบ5คูณลบ5นะโทษ ลบ5กำลัง2คือลบ5คูณลบ5นะครับก็ได้25เหมือนกันครับ และเหมือนกันเลยนะฮะก็จะได้ค่า y ออกมาเป็น4ค่า เพราะนั้นกรณีที่ค่า x ติดลบนะครับก็ได้ค่า y มา4ค่าเช่นเดียวกัน2ค่าเช่นเดียวกันนะครับก็คือ x ลบ5 y 4กับ x ลบ5 y ลบ5โทษ y ลบ4นะครับ เพราะนั้นคำตอบก็จะมีทั้งหมด4คู่อันดับ4คู่อันดับ ของระบบสมการนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับตัวอย่างที่2นะครับ กรณีแรกนั้นคือ สัมประสิทธิ์นั้นไม่เท่ากันเท่ากันนะครับ ของ y ทีนี้เรามาดูกรณีที่2ครับ กรณีที่2นั้นสัมประสิทธิ์ของ y นั้นไม่เท่ากันเห็นไหมครับเป็น3กับ2ครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับสัมประสิทธิ์ของ y นี้ให้เท่ากันก่อนครับง่ายๆเลยครับก็คืออยากจะรู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่เอา2ตัวนี้มาคูณกันครับ ก็จะรู้แล้วครับว่า สัมประสิทธิ์ ของ y นั้นคือเราต้องปรับเป็น6ครับ สมการที่1ก่อนเลยครับจะปรับเป็น6ได้ก็ต้องเอา2มาคูณถูกไหมฮะ2คูณ3ถูกไหมครับ แต่ว่าเงื่อนไขคือเราต้องเอาคูณทุกๆพจน์นะครับ คูณทุกๆพจน์นะครับ เอาค่าคงที่มาคูณทุกๆพจน์ 2มาคูณเพราะฉะนั้น2คูณ 2x ก็ได้ 4x ครับ ถัดไป2คูณ3ก็ได้ 6y ถูกไหมฮะ ต่อไปฮะ2คูณ1ก็คือได้2เป็นที่มาของสมการที่3ครับคือการ ปรับโฉมใหม่ของสมการที่1โดยการเอา2เข้าไปคูณ ในจำนวนเดียวกันครับสมการที่2นะครับ 2y จะเป็น 6y ได้ยังไงครับก็ต้องเอา3ไปคูณ3ไปคูณครับ3ไปคูณทุกๆพจน์ครับ3คูณ3ได้ 9x 3คูณ2ได้6 3 8 24ครับก็คือสมการที่4 เรียบร้อยครับ เห็นไหมสัมประสิทธิ์ของ y นั้นได้6เท่ากันแล้วฮะ นั้นกำจัดครับ y ก็นำเอาสมการที่4บวกกับสมการที่3ครับเพราะว่า y มีทั้งค่าบวกและค่าลบเห็นไหม ต้องมาบวกกันนะครับจึงจะหายไป ตามหลักการนะครับการบวกจำนวนเต็ม ตั้งบวกเลยครับ x ก็จะได้เป็นแล้วฮะ 9y ไอ้โทษ 9x นะครับ 9x ครับ บวก 6y เท่ากับ24ครับ สมการที่4ครับ เสร็จแล้วนะครับ 4x ลบ 6y กำลัง2เท่ากับ2ครับบวกกันนะครับตัวนี้ 9x บวก 4x ก็เป็น 13x ครับ ส่วนตัวนี้หายไปครับ 6y กำลัง2บวกกับลบ 6y กำลัง2ก็เป็น0นะครับ ส่วน24บวก2ก็ได้26ครับ เพราะนั้นอยากทราบ x ก็เอา13ข้ามมา หารครับ เพราะว่า x นั้นมีค่าเดียวครับก็คือในที่นี้คือ x เท่ากับ2นั่นเองครับ เท่ากับ2นำ x ลงไปแทนในสมการไหนก็ได้นะครับในที่นี้ เอา x นั้นแทนลงในสมการที่1ครับ x เท่ากับ2เนี่ย นะครับ ลงในสมการที่1ครับ นี่ครับข้ามมานี่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ สมการที่1ก็จะได้เป็นอะไรครับ2คูณกับ2นะครับ x ตำแหน่ง x นะครับ2คูณกับ2ครับ ลบ 3y เท่ากับ1ตอนนี้2 2ได้4ครับ4ลบ 3y กำลัง2เท่ากับ1กรณีนี้ฮะสัมประสิทธิ์ของ y นั้นติดลบอยู่เห็นไหมครับเป็นลบอยู่ ปรับ y ให้เป็นบวกก่อนข้ามมา ก็จะเป็น4เท่ากับ1บวก 3y กำลัง2ครับ เสร็จแล้วกำจัดค่าคงที่นะครับกำจัด1นะครับเอา1หา4นะครับนะข้ามไป จากบวกก็เป็นลบเหลือ3ครับ สมการเหลือ3เท่ากับ 3y กำลัง2ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นอยากทราบ y กำลัง2ก็เอา3ที่คูณอยู่กับ y นั้นนะครับ ตัวนี้ข้ามมาหารครับ ตรงข้ามการคูณหาร พบว่า y ก็คือบวกลบ1ครับ มี2ค่า ดังนั้นคำตอบของสมการนี้นะครับก็คือ x 2 y 1และก็ x 2 y ลบ1ครับ คำตอบนะครับเราจะได้2วงเล็บ2พิกัดนะครับหรือ2คู่ดัดนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ระบบสมการในกรณีที่เป็นดีกรี2ทั้งสมการที่1และสมการที่2นะครับ แบ่งออกเป็น2กรณีก็คือถ้าสัมประสิทธิ์ y เท่ากันนำจับเอาสมการมาบวกลบไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าสัมประสิทธิ์ y นั้นต่างกันนะครับเราต้องปรับสัมประสิทธิ์ y ให้เท่ากันก่อนนะครับ เราจึงมา บวกลบสมการแล้วแก้สมการหาค่า x นะครับ จากนั้นนำค่า x ไปแทนค่าลงในสมการที่1หรือ2ก็ได้นะครับเพื่อหาค่า y แล้วตอบเป็นคู่อันดับ ถ้าไม่เข้าใจก็ เปิดคลิปซ้ำดูนะครับ นี่งานนะครับ ลองดูนะครับ3ข้อ10คะแนนเหมือนเดิมนะครับ สำหรับงานเก่าใครยังไม่ส่งก็ส่งได้เลยนะครับ ยังส่งน้อยนะครับยังไม่ครบ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แต่จะ ส่ง รายชื่อที่คนที่ส่งแล้วในงานชิ้นแรกนะครับในชั่วโมงที่แล้ว ว่ามีใครบ้าง ในกลุ่มไลน์นะครับ ใครจะรีบส่งก็รีบส่งนะครับ ใครยังไม่ส่งก็คุณก็จะเห็นว่า status ของคุณงั้น ของโรงเรียนนั้นก็ยังคาอยู่ ช่วยบอกต่อเพื่อนนะครับใครได้ก็แบ่งปันนะครับให้เพื่อน บอกเพื่อนสอนเพื่อนด้วย นะครับ3ข้อนี้นะครับครับสวัสดีครับ